ควรเลือกเสื้อที่มีขนาดเหมาะพอดีกับลูกน้อย ปลอดภัย ปลอดสารพิษ ปลอดสารก่อมะเร็ง ผ่านการทดสอบจากสถาบันที่น่าเชื่อถือว่าลูกน้อยใส่แล้วปลอดภัย อย่างชุดบอดี้สูทของแบรนด์ Saker เอง รับรองได้ว่าผ่านการทดสอบจาก OEKO-TEK Standard 100 สถาบันทดสอบสิ่งทอระดับสากล
ชุดบอดี้สูทแบรนด์ Saker เนื้อผ้าออร์แกนิกจากธรรมชาติผลิตจากคอตตอน 100%นุ่มทุกจุดใส่สบาย เดินได้แบบประณีตเพื่อไม่ให้ระคายเคืองผิวอันบอบบางของลูกน้อย ดีไซน์น่ารัก สีสันสดใสเสริมพัฒนาการด้านการมองเห็น ทั้งออกแบบโดยคำนึงถึงสรีระของเด็ก เนื้อผ้าไม่อับชื้นระบายอากาศได้ดี ใส่ได้ทุกเพศ ใส่ได้ตั้งแต่เด็ก 1 เดือนขึ้นไป
ปลอดภัย ปลอดสารก่อมะเร็ง ปราศจากสารพิษ สีที่ใช้ปราศจากกำมะถัน สัมผัสอ่อนโยน หายใจได้สะดวก เพราะผลิตจากธรรมชาติ เสื้อผ้าที่เหมาะกับเจ้าตัวน้อยที่สุด ชุดบอดี้สูทแบรนด์ Saker